Toyota Altis สีขาวปี 2020 โปรโมชั่น 499,000 บาท สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไข่น้ำก็ยังอยู่ที่ Master Certified Used Car รถมือ 2 คุณภาพที่คุณวางใจสาขาภูเก็ตค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหารถมือ 2 นะคะ ไข่น้ำขออนุญาตฝากโชว์รูมของเราไว้ด้วยนะคะ โชว์รูมของเราเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ถนนเส้นบายพาสนะคะ อยู่ฝั่งขาออกก่อนถึงปั๊มปตท.ค่ะ นอกจากเราจะมีรถมือ 2 ที่ขายหลากหลายแบรนด์แล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีศูนย์บริการนะคะ MMS Boss ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามา service ที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้ารถที่ไข่น้ำจะพามาแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวค่ะ ตอนนี้เนี่ย Altis นะคะ สีขาวมีแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง 1.6G ตัว New ด้วยนะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะที่ 2.99 เท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่านะคะ Altis เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมาตลอดกาลนะคะ ตั้งแต่หน้าเก่าจนถึงหน้าปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Toyota Altis เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะจะมีความอึดถึกทนนะคะ อะไหล่เนี่ยหาง่ายนะคะ ซ่อมง่ายด้วย ราคาไม่แพงนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกค่ะลูกค้า ซึ่งนะคะอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Altis เนี่ยเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ 16 กิโลต่อลิตรนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยค่ะ และถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะ อย่างที่แจ้งไปดอกเบี้ยก็จะเริ่มต้นที่ 2.99 ค่ะ และสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาทเท่านั้นเองค่ะถ้าลูกค้านะคะสนใจ Toyota Altis ตัว New ปี 2020 สีขาวคันนี้นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถจริงได้เลยค่ะ หรือว่านะคะจะโทรมาก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 062-8753660 และเบอร์ 095-2688571 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมในเพจของไข่น้ำก็ได้ค่ะ ทักแชทนะคะ เข้ามาคุยปรึกษาเรื่องเคสกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไข่น้ำก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถคันไหนไข่น้ำฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ